ซารัวยาฮานอับดิเยเกอาร์ติเคิลกะไทย ไทยแลนด์ เมนแอนูวาคิยากายาไฮ มีเพียงไม่กี่คันในประวัติศาสตร์ของยานยนต์ที่สามารถอ้างได้ถึงความสำคัญทางวัฒนธรรมในระดับเดียวกับ Volkswagen Beetle ด้วยรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์และจุดเริ่มต้นที่ถ่อมตัว Beetle ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์มันเคยเป็นสัญลักษณ์ขององค์การฟื้นฟูหลังสงคราม เป็นที่รักของกลุ่มฮิปปี้ในยุค 60 ปรากฏในภาพยนตร์อย่างแพร่หลาย และเป็นงานออกแบบเหนือกาลเวลาที่ฝังอยู่ในความทรงจำของหลายๆ รุ่น เรื่องราวของ Beetle เริ่มต้นขึ้นในเงามืดของสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อโลกกำลังเปลี่ยนแปลงเฟอร์ดินานด์ปอร์เช่ได้ออกแบบรถคันนี้ตามคำขอของอดอล์ฟฮิตเลอร์เพื่อสร้าง รถสำหรับประชาชน หรือ Volkswagen ในภาษาเยอรมัน ซึ่งเป็นรถยนต์ที่เรียบง่ายราคาย่อมเยาและผลิตได้ในปริมาณมากโปรเจกต์แรกเรียกว่า KDF Wagen แต่หลังสงครามรถคันนี้ถูกรีแบรนด์และเปิดตัวใหม่โดยบริษัท Volkswagen ในเยอรมนีที่กำลังฟื้นฟู แม้จะมีจุดกำเนิดที่เป็นข้อถกเถียง Beetle ก็สามารถสลัดภาพเหล่านั้นและกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพและความเรียบง่าย ตัวถังที่โค้งมนดูคล้ายแมลงมีประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์สูง เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศนั้นก็เรียบง่าย ดูแลรักษาง่ายในยุคที่รถอเมริกันเต็มไปด้วยโครเมียมและสิ้นเปลือง Beetle กลับมอบบางสิ่งที่แตกต่าง ความน้อยแต่มาก ความน่ารักและความน่าเชื่อถือ ตลอดยุค 50 และ 60 ความนิยมของ Beetle พุ่งสูงขึ้นมันครองใจผู้คนทั้งในยุโรปและอเมริกา โดยเฉพาะในอเมริกาที่มันแตกต่างจากรถกล้ามอเมริกันที่เน้นความเร็วและอวดอ้าง Beetle เป็นรถที่ถ่อมตัวมีบุคลิกแปลกๆแต่ก็น่ารักและนั่นเองที่ทำให้มันโดดเด่นมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพ การต่อต้านและการไม่ยอมจำนนต่อกระแสหลัก ในปี 1972 Beetle ได้แซงหน้า Ford Model T ในฐานะรถที่ขายดีที่สุดในโลกด้วยยอดขายมากกว่า 15 ล้านคันแต่สิ่งที่ทำให้มันเป็นตำนานไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือสายสัมพันธ์ทางอารมณ์คนไม่ได้แค่ซื้อ Beetle พวกเขาตั้งชื่อให้มันรักมันและเก็บรักษาไว้นานหลายสิบปีมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ความทรงจำและการเดินทาง ต่อมาในวงการภาพยนตร์ Beetle กลายเป็นดาราอย่างเต็มตัวโดยเฉพาะบทบาทของเฮอร์บี้ใน The Love Bug รถที่มีจิตใจของตัวเองเฮอร์บี้ทำให้ Beetle กลายเป็นตัวละครหนึ่ง มีความอบอุ่น มีหัวใจและมีเอกลักษณ์ยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปเทคโนโลยีก็ก้าวหน้า Beetle รุ่นดั้งเดิมเริ่มล้าสมัยการผลิตในเยอรมนีสิ้นสุดในปี 1978 แต่ยังคงผลิตต่อในเม็กซิโกและบราซิลอีกหลายสิบปี แม้จะหยุดผลิตในหลายประเทศแต่แฟนๆ ก็ยังคงดูแลรักษาและจัดงานรวมตัวทั่วโลกจิตวิญญาณของ Beetle ไม่มีวันตาย ในปี 1998 Volkswagen สร้างความฮือฮาด้วยการเปิดตัว New Beetle รูปลักษณ์ใหม่แต่ยังคงกลิ่นอายเดิม ด้วยเส้นโค้งและหน้าตายิ้มแย้มเหมือนรุ่นดั้งเดิม แต่เครื่องยนต์และระบบต่างๆทันสมัยขึ้นด้านในยังมีแจกันดอกไม้เล็กๆ บนแดชบอร์ดเป็นการคารวะต่อยุคฮิปปี้อย่างน่ารัก New Beetle กลายเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่เติบโตมากับความทรงจำของ Beetle มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสนุก ความสร้างสรรค์และความเป็นตัวของตัวเอง มันไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุดหรือหรูหราที่สุดแต่มันคือรถที่รู้จักตัวเองดี ต่อมาในปี 2011 Volkswagen ได้เปิดตัว Beetle Generation ที่ 3 ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูบึกบึนขึ้นหลังคาแบนตัวถังกว้าง และเส้นสายที่ดุดันยิ่งขึ้น เพื่อให้ดึงดูดผู้ชายมากขึ้น และก้าวออกจากภาพลักษณ์ที่น่ารักอย่างเดียว Beetle รุ่นใหม่ยังคงรักษาเสน่ห์เดิมไว้ แต่เพิ่มสมรรถนะฟีเจอร์ทันสมัย และมีรุ่นพิเศษมากมายทั้งรุ่นย้อนยุค Beetle Classic ไปจนถึงรุ่นสปอร์ตอย่าง GSR ที่ได้แรงบันดาลใจจากยุค 70 ในปี 2019 Volkswagen ประกาศหยุดการผลิต Beetle อย่างเป็นทางการรถคันสุดท้ายถูกประกอบที่เมืองปวยบลาประเทศเม็กซิโก เป็นการอำลาตำนานที่เต็มไปด้วยอารมณ์ น้ำตาและความทรงจำ Beetle ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือเพื่อนร่วมทาง แต่การจากลาไม่ได้หมายถึงจุดจบตำนานของ Beetle ยังดำเนินต่อไปในหัวใจของผู้คน บนท้องถนนในคลับรถคลาสสิกและในฝันของนักสะสมหลายคนและในโลกที่กำลังเข้าสู่ยุคของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หลายคนเชื่อว่า Beetle อาจกลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ ลองจินตนาการถึง Beetle เวอร์ชันไฟฟ้าเสียงเงียบไร้มลพิษแต่ยังคงความคลาสสิกเอาไว้ การผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคต Volkswagen ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าจริงจังกับรถไฟฟ้าในซีรีส์ ID และมีข่าวลือว่า Beetle ไฟฟ้าอาจเป็นความจริงในเร็วๆนี้ สิ่งที่ทำให้ Beetle พิเศษไม่ใช่แค่รูปลักษณ์หรือเครื่องยนต์ แต่มันคือเรื่องราวของความยืดหยุ่น การเปลี่ยนแปลงและการเชื่อมโยงผู้คนจากรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่ถนนลูกรังในเยอรมนีหลังสงคราม ไปจนถึงชายฝั่งแคลิฟอร์เนียจากขบวนประท้วงไปจนถึงภาพยนตร์ฮอลลีวูด Beetle ได้อยู่เคียงข้างเรา มันรอดพ้นจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง วัฒนธรรมและเทคโนโลยีมันสามารถปรับตัวและกลับมาเสมอ และแม้วันที่มันจากไปก็ยังทำด้วยความสง่างาม วันนี้ Beetle คือศิลปะคือความทรงจำและคือแรงบันดาลใจมันเตือนเราว่างานออกแบบที่ดีไม่มีวันตาย ความแตกต่างคือเสน่ห์และรถบางคันไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่มันคือความรู้สึกสำหรับใครที่เติบโตมากับ Beetle หรือมีความทรงจำดีๆกับมัน ไม่ว่าจะเป็นการขับครั้งแรก การเดินทางครอบครัวหรือเพียงแค่มองมันแล้วยิ้มได้ Beetle จะอยู่กับคุณเสมอมันคืออดีตที่เราคิดถึงอนาคตที่เราหวังและเพื่อนเดินทางตลอดกาล และบางทีในอีกไม่ช้าตำนาน Beetle อาจกลับมาอีกครั้งในร่างของรถไฟฟ้าที่เงียบสงบแต่ยังคงความน่ารักเดิมไว้ Beetle ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือความรู้สึกและความรู้สึกแบบนี้ ไม่มีวันจางหายไป หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงพากย์หรือมีคำบรรยายประกอบภาพสำหรับ YouTube ด้วยก็บอกได้นะครับ